วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย เอส ซี บี เอส เอ็ม อี ตอบโจทย์ครบ รู้ทุกความต้องการ ติดต่อ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 สอง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนคือวันพุธที่จะมาถึงนี้นะครับก็คงจะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งละเพราะว่า มันก็สำคัญมากพอที่จะทำให้ กลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย ยังยืนหยัดต่อไปนะครับและก็มากพอที่จะทำให้ฝ่ายที่หนุนรัฐบาลก็คือนปชกลุ่มเสื้อแดงเนี่ย ต้องออกมาระดมมวลชนเพื่อเตรียมที่จะมาชุมนุมใหญ่กันในกรุงเทพในสัปดาห์หน้านะครับ ที่กำหนดไว้คือ สิบ แปด สิบเก้า ยี่สิบสาม วันที่ มวลชนนปชเนี่ยจะมีการชุมนุมที่เมืองทองธานีนะครับเหตุผลชัดเจนครับไม่อ้อมค้อมก็คือต้องการให้กำลังใจรัฐบาลสนับสนุนสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่และที่สำคัญก็คือเขาใช้คำว่าจับตาดู การทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าวันที่ ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นวันที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยคำร้อง คัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญในมาตราที่เกี่ยวข้องกับที่มาของสวนะครับ ซึ่งก็มีการวิเคราะห์ต่างๆนานานะครับว่าผลการวินิจฉัยถ้าออกมาในรูปแบบไหนยังไงจะมีผลกระทบยังไงแต่ที่แน่ๆก็คือว่าทางมวลชนนปชนั้นก็ ส่งสัญญาณมาชัดเจนนะครับว่าถ้ามันมีคำวินิจฉัยที่ออกมาในแนวทางที่ เป็นทางลบกับรัฐบาลมากๆเนี่ยมันก็คงจะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ คุณแคนนะครับซึ่งก็ตามความเคลื่อนไหวของนปชมาตลอดเนี่ย ก็คงเห็นภาพชัดเจนว่าว่าทางกลุ่มนปชเนี่ยไม่ค่อยไว้วางใจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เท่าไหร่นักนะครับและนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมต้องชุมนุมกัน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับจริงๆแล้วทางนปชนี้เขากลัวอะไรนะเนี่ย
คือถ้าฟังจาก คำแถลงของคุณธิดาถาวรเศรษฐ์ที่เป็นประธานเนี่ยก็ชัดเจนว่าไม่มั่นใจว่าการตัดสินเนี่ยมันจะ
ครับ
ตรงไปตรงมา
ครับ
พูดพูดภาษาก็คือว่ามันเคยมีบทเรียน
เออ ใช่
หลายครั้ง
<laughs> อ่าอืม
ที่เขาเจอมาอย่างน้อยก็ยุบพรรค
อืม
สองครั้งแล้วล่ะ
ครับ
เขาก็หวั่นๆว่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นอีกเขาก็เขาก็พูด
อืม
แบบไม่ไม่ไม่อ้อมคือพูดอ้อมๆว่าเราต้องรวมพลังกันไว้ต
อืมอื้ม
องแสดงพลังต้องอยู่แต่ก็ยืนยันว่าจะอยู่ในที่ตั้ง
อืมอืม
นะ คือเดิมทีก็อย่างที่เคยคุยว่าจะจัดที่ราชมังคลา
ใช่ครับอืม
วันที่สิบเจ็ดทีนี้เขาก็อ้างว่าติดลอยกระทง ติดลอยกระทงวันที่สิบเจ็ดวันวันอาทิตย์ลอยกระทง
ใช่ครับอืม
ก็เลยเลื่อนมาสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบที่เมืองทอง ซึ่ง ถ้าคนมองดูโดยสภาพภูมิ ที่ตั้งแล้วเนี่ยมันมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าจะไปกดดันศาลเพียงแต่ว่าเขายังไม่พูดออกมาท่านนี่พูดตรงๆ
ใช่ใช่เออเออ
เดี๋ยวพูดภาษาชาวบ้านก็หมายไปตั้งอยู่เมืองทองอ่ะไปกึ่งก็อยู่
<laughs> อยู่ไม่ไกลกันนักใช่ไหม
ไม่ ใช่ครับ เออก็
แต่ว่ามันก็ชัดเจนเพราะว่าทางแกนนำนปชเนี่ยจะเป็นคุณธิดาคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเนี่ยเวลาพูดถึง องค์กรอิสระนะครับพูดถึงเรื่องศาลรัฐธรรมนูญศาล ในองค์กรที่ที่รัฐบาลคุมไม่ได้ทั้งหลายเนี่ยก็จะพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ไว้วางใจ
ครับ
นะครับมองว่าเป็นเครื่องมืออำมาตย์เป็นเครื่องมืออำนาจเก่าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นภาษาที่ใช้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเพื่อปลุก ให้คนออกมาร่วมชุมนุมนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงระหว่างการเดินสายไปตามภาคอีสานภาคเหนือใช่ไหมคุณแคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
วันนี้ก็เหมือนอย่างคือต้องบอกว่าตุลาตุลาการเนี่ยหรือ นี่เป็นเป้าเขาอยู่แล้วล่ะนะครับทางไม่ว่าเวทีไหนอ่ะก็ถือว่าเป็นเขาก็มองว่าเขาพูดเขาก็พูดว่าตอนนี้
อืม
เอ่อทหารเนี่ยพอไว้ใจได้อะไรเงี้ย <laughs> แต่ที่ก็ไว้ใจไม่ได้คือตุลาการนะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้คุณเอ่อ เขาก็ให้ทุกฝ่ายเนี่ยคุณแสดงต้องคอยจับต้องทุกเวทีที่ผมสังเกตมาเนี่ย
ครับครับ
ไม่มีการโจมตีทหาร
อืมอืมอืม
ไม่ แต่จะจะพุ่งเป้าที่ตุลาการ
ครับอืม
เอ่อเป็นพิเศษ ทุกเวทีที่ตอนที่ที่เดินสายอยู่เนี่ย
เออก็ฟังแล้วเสมอหนึ่งว่าคงจะมีคนไปสื่อสารให้กับมวลชนเสื้อแดง หรือนปชเนี่ยเขาเข้าใจว่าขณะนี้ทหารกับรัฐบาลเนี่ย ทำงานด้วยกันได้แล้วใช่ไหมคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะต้องต้องด่าทหารก่อนนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
คุณประยุทธ์เนี่ยจะโดนหนักที่สุดเลย
ใช่ครับแต่ครั้งนี้ไม่เลย
อืม
สามไอ้ที่เขาเดินสายวันนี้ดูไม่ดี
<laughs> และแกนนำทั้งหลายที่พูดเนี่ยก็ไม่แตะทหารเท่าไหร่นักใช่ไหม
ไม่เลยครับไม่แม้แต่เวทีย่อยๆนะครับคุณเทพชัย
อืม อ่า
ไม่แตะเหมือนกัน
เหรอมันมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้ไอ้การที่เขาทางนปชกับทหารเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกว่าพูดกันรู้เรื่องได้เนี่ย
อ๋อก็ตั้งแต่ นายกยิ่งลักษณ์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนี่แหละ
อืมอืม
ที่เข้าไปกลาโหมเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบ น้ำเสียงมันผิดไปแหละ
อ่าอ่า
อืมแต่ก่อนแล้วก็แต่ก่อนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องถ้าเจ้าจำได้จะพูดถึงการรัฐประหารบ่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวรัฐประหารไม่พูดถึงตอนไม่พูดถึงเลยไม่พูดถึง
อืม อืม ใช่ใช่คือทหารรอดูแล้วถ้ามีเหตุการณ์วุ่นวายเมื่อไหร่ก็พร้อมจะออกมายึดอำนาจทันทีนะครับอืม
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเวลาพูดถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุมในปีสองห้าสามเนี่ยก็จะพุ่งไปที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เป็นหลักเลยใช่ไหมคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพเป็นหลักจะไม่พุ่งไปที่
ใช่ครับ ใช่
พลเอกประยุทธ์ซึ่งสมัยนั้นจริงๆบทบาทก็เยอะนะ
ไม่
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> รู้สึกว่ายิ่งยิ่งตอนพรบนิรโทษเนี่ยยิ่งเขาก็จะพุ่งเป้าที่สองคนเป็นหลักเลย
เอออืม
แล้วเราลืมพูดถึงเรื่องหน่วย <laughs> ความมั่นคงที่ไปทำงาน
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีพูดถึงแล้วก็ก็เหมือนว่าเอ่อถ้าถ้าถ้าคนเหล่านี้ได้ผลพวงรับประโยชน์ไปก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนบ้านอย่างนั้นอืมตอนนี้เป็น
อ่าอ่าครับอืม แล้วเรื่องการคำพิพากษาศาลโลกเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นประเด็นของคนเสื้อแดงไหม
ไม่ค่อยพูดถึงเหมือนกัน
เหรอ
บนเวที พูดถึงน้อยแล้วก็จะถ้าพูดก็จะชื่นชมทางทางทางทูต แล้วก็ชื่นชมตัว พยายามจะบอกว่าไม่ต้องกังวลเพราะ สองรัฐบาลเนี่ย คุยกันได้
เอ่อรัฐบาลเขมรกับไทยคุยกันรู้เรื่องได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จะพูดอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่
อ่าคือ
ไม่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 พูด
คือไม่มองว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นต้นเหตุที่หลายคนมองว่าทำให้เพลี่ยงพล้ำ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องนี้ส่วนใหญ่เนี่ยทุกวิธีตอนนี้มันพุ่งไปเป็นเรื่องตุลาการมากกว่า
ไม่ได้มองกันเลยใช่ไหม ครับครับ
พูดนี่
ก็แสดงว่าก็มีความหวั่นไหวมากพอสมควรนะครับเพราะเพราะเพราะเขายังเชื่ออยู่ว่ามีอำนาจบางอย่างที่สั่งกลไกอิสระได้อยู่ใช่ไหม
มากครับ ครับ เขาก็เขาก็คาดว่าไอ้ฝ่ายที่มา ทำชุมนุมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคุณสุเทพกลุ่มทางกองทัพธรรมกลุ่ม
อ่าอ่า
ก็รอรอวันที่ยี่สิบเหมือนกัน
ใช่ใช่
อ่ารอยี่สิบเหมือนกัน
คือมองเสมือนว่านี่เป็นกระบวนการที่มีการสมรู้ร่วมคิดกันละนะครับทางทางประชาธิปัตย์คุณสุเทพเนี่ยก็ชุมนุมเพื่อกดดัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่
เพื่อที่จะรออะไรบางอย่าง
ครับ
เขาใช้คำว่าเหมือนกระทั่งคุณสุเทพเหมือนรับสัญญาณอะไรบางอย่างมาให้ให้ชุมนุมมาเพื่อเพื่อสร้างกระแสอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ มันเหมือนว่าทุกตอนนี้ทั้งสองฝ่ายมันอ่านกันว่า ฝ่ายนี้ชุมนุมก็เพื่อหนุนใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่หนุนเนี่ยคือเหมือนว่าถ้าถ้าไม่มีกองเชียร์เนี่ยศาลจะไม่ไม่กล้าตัดสินใจ
อืมอืม ครับอืม
เออเขาเขาคิดอย่างนั้นนะ
ครับ
เออฉะนั้นคุณสุเทพจึงต้องระดมคนมาเยอะๆ
อืมอืม
เพื่อให้ ให้ศาลมีความมั่นใจ
ครับ
อะไรเงี้ย
อ่า <laughs> เห็นว่ามีมวลชนอยู่ข้างหลังเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าขณะเดียวกันทางเขาเองก็ต้องต้องระดมพลังแต่คุณธิดานี่แกก็
อืม
ให้พูดแกก็พูดว่า เราไม่ได้เราไม่ได้กดดันศาลนะเราเรียกพวก เราเบอร์ว่าแดงเยอะกลุ่มมันเยอะมากเราต้องการรวมที่เดียว
อืม
<laughs> มันจะได้ไม่เป็นปัญหา
ครับ
เดี๋ยวเกิดว่าเกิดศาลตัดสินออกเชิงลบมากเกินไปเนี่ยเราคุมไม่อยู่อะไรเงี้ยเออ
ครับเออเออ
เขาก็พูดไปอย่างนั้นนะ
อ่าแล้วก็ถือว่าเป็นการแสดงพลังของมวลชนของทั้งสองฝ่าย
ครับ
คุณสมฤทัยวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเนี่ย ถ้าเราลองวิเคราะห์กันดูว่ามัน มันมี หลายทฤษฎีว่ามันไอ้คำวินิจฉัยเนี่ยออกมามันควรจะเป็นแนวทางไหนบ้างตอนนี้มันมีอยู่ สองสามทางใช่ไหมที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้แล้วก็ แน่นอนคือถ้ามันแบบสุดโต่งเลยกับทั้งสองด้านเนี่ยมันก็คงจะเป็นประเด็นพอสมควรละใช่ไหมตอนนี้รัฐบาลเองมีความคาดหวังยังไงลึกๆว่าออกมาทางไหนที่มันดีที่สุดอ่ะ
ค่ะ มีอยู่สามทางถ้ารัฐบาลอยากได้มากที่สุดก็ต้องบอกว่าศาลตัดสินว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
อืม อืม อืมครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราดูในรายละเอียดคำฟ้องประเด็นต่างๆแล้วเนี่ย มันก็มีความเสี่ยง
ครับ
ที่ศาลจะชี้ได้ว่าขัดรัฐธรรมนูญ แต่ทีนี้ถ้าศาลชี้ว่าขัดรัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็มีอีกสองทาง
อืม
หมายถึงว่าชี้ว่าขัดรัฐธรรมนูญแล้วยุบพรรคด้วย
โอ้อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เลย
อันนี้คือแรงเลยอันนี้คือสิ่งที่ทางรัฐบาลแล้วก็ทางมวลชนคนเสื้อแดงเขาเขาไม่อยากให้เกิด
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็มีการ ประกาศกันไกลๆนั่นแหละว่าถ้าตัดสินไม่ตรงไปตรงมาก็เจอกันหน่อย
อืมอืม
อันนี้คือที่คุณจตุพรเคยประกาศตั้งแต่ตอน ตั้งเวทีที่เมืองทองครั้งแรกเมื่อเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อีกทางหนึ่งก็คือว่า ตัดสินว่าขัดรัฐธรรมนูญแต่ไม่ยุบพรรค ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีมันจะต้องมีกระบวนการที่จะไป เอาผิดหรือว่าไปดำเนินการกับบรรดาผู้ที่ เข้าชื่อคือสามร้อยสิบสองสสแล้วก็สวที่เข้าชื่อเสนอเนี่ยถ้าจะมีคนเอาผิดก็คือว่าจะต้องไปสู่กระบวนการที่ยื่นถอดถอน
ครับ อืม ครับ ครับก็ต้องให้วุฒิสภาถอดถอนใช่ไหม
ใช่ค่ะคือประเด็นนี้เนี่ยที่ผ่านมาทางทางกลุ่มเสื้อแดงอย่างทางคุณจตุพรเนี่ยเขาก็จะเคยพูดบอกว่า
อืม
ถ้าตอนนี้มีความพยายามที่จะตัดสินแล้วก็อาจจะ ให้เกิดการเดดล็อกโดยการตัดสินว่าขัดรัฐธรรมนูญแล้วทำให้สสเนี่ยพ้นจากตำแหน่ง
อ่า
แต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติเนี่ยในทางกฎหมายแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถ้าศาลตัดสินว่าขัดแล้วสามร้อยสิบสองสสสวเนี่ยจะหลุดจากตำแหน่งเลย
ครับ
ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแต่ต้องไปอีกกระบวนการหนึ่งเพราะฉะนั้นเดดล็อกตามที่ที่คุณจตุพรพูดเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น
อืมอืม ครับซึ่ง อ่าอืมอืมแต่ว่ามันก็เป็นเป็นภาพที่ทางรัฐบาลคงเป็นห่วงล่ะ
ค่ะอาจจะเป็น
ใช่ไหม ใช่ไหมกระแส
กระแส เป็นกระแสมามาช่วยมาเพิ่มให้กับ
ถึง อืม ใช่ใช่
การชุมนุม
เพราะถึงแม้ว่าศาลวินิจฉัยว่าผิดรัฐธรรมนูญแต่ว่าไม่ถึงขั้นยุบพรรคนะครับแล้วก็มีกระบวนการถอดถอนตามมาตามกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
มันก็ก็คงทำให้เกิดกระแสกดดันรัฐบาลเยอะพอสมควรเพราะว่าเพิ่งจะ จบหมาดๆในเรื่องของ
จากสามร้อยสิบคนที่โหวตนิรโทษกรรมค่ะ
ใช่ไหมครับ สกรรมใช่ไหมครับมาเจอเรื่องใหม่เนี่ยผมคิดว่าก็ผมก็คงจะเติมเชื้อเพลิงให้กับกับฝ่ายที่ออกมาชุมนุมต่อต้านละ รัฐบาลเองเนี่ยตอนนี้ มองสถานการณ์ ยังไงในเมื่อทางทางทางฝ่ายชุมนุมเนี่ยก็ไม่ยอมถอย นะครับแล้วก็ก็หวังว่าโอเคสมมติเราคิดว่ายี่สิบเนี่ยอาจจะตัดสินออกมา เป็นกลางนะครับก็คืออาจจะ
ออกมาทางกลางๆ
กลางๆหน่อยเนี่ยนะ
อ่า
รัฐบาลเองมองว่ามันมันจะ มันจะทำให้ฝ่ายที่ชุมนุมเนี่ยเขายอมถอยไปไหม
คือรัฐบาลเขาเขากังวลวันที่ยี่สิบ
อืม
แต่ถ้าวันที่ยี่สิบเขาผ่านไปได้คือเขาเอ่อศาลรัฐธรรมนูญไม่ตัดสินแบบในแนวทางสุดโต่งที่ว่ายุบพรรคเลยเนี่ย
ครับ
รัฐบาลเขายังเชื่อว่าเขาสามารถที่จะประคองสถานการณ์ต่อไปได้
อืมอืมอืม
เพราะว่าในส่วนของเอ่อเวทีเองเนี่ยเขาก็ยังมองว่าคือนับวันเนี่ยคนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ย อาจจะน้อยลง
ครับ
แล้วก็การยกระดับการชุมนุมอะไรของคุณคุณสุเทพเนี่ยก็
อืมอืม
คือสุดท้ายไม่รู้ว่าจะยกไปทางไหนแต่แต่ทางฝ่ายรัฐบาลเองเขาก็ประเมินว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องนำมาสู่การกดดันเพื่อให้รัฐบาลยุบสภา
อืมครับ
แต่รัฐบาลเขาคิดว่าถ้าผ่านวันที่ยี่สิบไปได้เนี่ยเขาคงประคองได้ จะไปเจอระเบิดอีกลูกหนึ่งที่ที่รออยู่ก็คือเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อ่าครับ
อันนั้นก็เอ่อถ้าตามที่ทางทางฝ่ายรัฐบาลบอกก็คืออาจจะเป็นช่วงวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ครับ
ก็เพิ่มเพิ่มกระแสนิดนึงแต่แต่เขาก็ยังคิดว่าถึงที่สุดเนี่ยเสียงในสภาเขาก็
อืม
ชนะอยู่แล้วเวลาโหวต
ใช่ครับรัฐบาลก็มีเสียงข้างมากอยู่แล้วแต่ว่าการอภิปรายมันคงเดือดเดือดมันคงจะมีประเด็นมีข้อมูลมีการโจมตีไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ เอ่อเหตุไอ้ร่างพรบนิรโทษกรรมที่เกิดขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยเที่ยวนี้คงตกเป็นเป้าอย่างหนักเลย นะครับเพราะมันชัดเจนมากแต่คุณแคนก็สังเกตเห็นว่า เวทีของที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยมันเริ่มน้ำหนักของการวิพากษ์วิจารณ์การโจมตีเนี่ยไปอยู่ที่ตระกูลชินวัตรนี่มากขึ้นนะ
ก็ก็ คือทางคุณสุเทพเองก็คงต้องใช้พื้นที่ตรงนี้แหละในการ ชำแหละเรื่องที่แผ่ของของตระกูลชินวัตรอ่ะเพราะว่าถ้าถ้าเรามองอย่างในแง่ของว่า
ครับ อืม
เอ่อความทำยังไงให้เวทีอยู่ได้นะครับเวทีจะอยู่ต่อไป
อืม
ในในนี้มันก็ต้องมีมีเนื้อหามี สิ่งที่มาบอกกล่าวผู้ชุมนุม
ครับ
ว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับเพราะว่าที่บอกว่ายกระดับเป็นยกแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ากระแส
อืม อืมอืม
โดยรวมต้องยอมรับกระแสนี่โทษมันลดลงแล้ว
ใช่ใช่ครับอืม
จากนั้นฉะนั้นเวทีก็ต้องต้องเปลี่ยนเนื้อหา
อืม
ต้องเปลี่ยนเนื้อหาต้องเอาเป็นเอาตรงนี้เป็นเหมือนเวทีที่ให้การศึกษาผู้มาชุมนุมเหมือนเหมือนทางเวทีคปท.ก็ว่าเรื่องปฏิรูปก็อย่างนั้นเพราะว่าคงเมื่อคุณสุเทพยืนยันว่าจะชุมนุมโดยสันติ
ครับ
สงบนี่ก็ต้องก็ต้องทำอย่างนี้
อืมอืม
ก็ต้อง
ซึ่งซึ่งถ้าเขาโฟกัสในประเด็นเรื่องตระกูลชินวัตรเนี่ยเขาสามารถอยู่ยาว
อืม
อยู่ยาวไปจนถึงปิด
อ่า
พูดถึงยุบสภาแล้วเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นได้อีกเพราะว่ามันก็จะโยงไปถึงเรื่องนิรโทษกรรมที่บอกว่าจริงๆแล้วมันยังไม่ตาย
ครับ อืม ครับ
ต่อให้ยุบสภาเนี่ยเหมือนมันตกไปแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ตายเพราะว่าถ้ารัฐบาลนี้กลับมาได้อีกเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะหยิบมายืนยันเพราะฉะนั้นต้องเป็นเหมือนกับว่าเป็นกระบวนการเพื่อที่จะสกัดไม่ให้คุณทักษิณ
อืมอืม ครับ
กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งคือหมายถึงระบอบทักษิณที่จะกลับมาได้คือกลับมาก็ต้องน้อยที่สุด
อืม ครับครับ แน่นอนในเวทีของพรรคประชาธิปัตย์ที่จัดเนี่ยน้ำหนักตอนนี้ไปที่ทางด้านตระกูลชินวัตรมากขึ้นเนี่ยแต่เวทีเสื้อแดงนะประเด็นที่เขาพูดคุยกันบนเวทีที่อภิปรายกันทั้งคืนทั้งวันเนี่ยมันมันไปทางด้านไหนบ้าง
ก็ยังเป็นเรื่องของคุณสุเทพเขาอภิสิทธิ์ซึ่งเขาเขายังหวังที่ผมเคยเคยพูดในรายการนี้ว่าวันที่สิบสองธันวา
เออ อืม ครับ
ซึ่งคุณสุเทพกับคุณสุเทพต้องขึ้นศาล
อืมอืม
ในคดีเก้าสิบ เก้าสิบศพเนี่ย
ครับ
คือตรงเนี้ยเขายังตอกย้ำเรื่องนี้อยู่
อืมอืม
เวทีเรื่องนี้เรื่อง คุณสุเทพอภิสิทธิ์ จะต้องเอาสองคนเนี้ย เข้ามาสู่กระบวนการทางศาลให้ได้แล้วก็ลงโทษได้
ครับ อืมอืม
ยังเป็นเรื่องหลักอยู่
ครับครับถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่คุณสมฤทัยความพยายามที่จะจัดให้มีการพูดคุยเพื่อความปรองดองนี้ก็คงไม่มีใครพูดแล้วมั้งนะใช่ไหม
น่าจะเป็นน่าจะเป็นไปได้ยากค่ะเพราะว่า สถานการณ์หลังจากที่รัฐบาลผลักดันเรื่องนิรโทษกรรมเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่าฝ่ายตรงข้ามเขาก็บอกแล้วบอกว่า เรื่องการสร้างความปลองดองมันเป็นแค่ข้ออ้าง
อ่าอืมอืม
เป้าหมายสำคัญเนี่ยที่รัฐบาลบอกทุกครั้งว่าเพื่อสร้างความปลองดองเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเพื่ออะไร
ใช่ใช่
คือคุณเทพชัยว่ายิ่งยิ่งถ้าเวทีทางราชดำเนิน เอ่อพยายามเอ่อพูดง่ายว่า ชำแหละ ตระกูลชินวัตรมากเท่าไหร่ไอ้ฝ่ายทางตรงข้ามเนี่ยก็จะเล่นสองคนเนี่ย
อ่า อ่ากลับอ่าใช่ไหมอ่า
สองคนเอ่อก็จะเป็นเนี้ยตอนนี้ซึ่งเรื่องปองดอง
อืม
เลิกพูดเลยปองปองดองเลิกพูดเลยตอนนี้
ก็ เออคือคืออย่างน้อยผมคิดว่าจากนี้ถึงการเลือกตั้งที่มีขึ้นเนี่ยคงไม่มีใครพยายามที่จะพูดเรื่องปลองดองนะนะพอพูดไปคนก็ไม่เชื่อแล้วล่ะว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะ
ไม่ แม้แต่คนกลางมาเสนอก็ยังยากนะครับตัวนี้
<laughs> ใช่ เอาละครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย